รัฐบาลไม่ว่าส่วนกลางส่วนท้องถิ่นแก้ไขอย่างเร่งด่วนคือปัญหายาเสพติดยาบ้าตรงกันเลยครับผมไม่พูดที่นครพนมว่าที่นครพนมไม่มียาเสพติดไม่มียาบ้าแล้วดีใจด้วยผมถามว่าทำไมไม่มีก็เอาไปขายบึงการหมดแล้วผมยิงคำถามเดียวกันที่บึงการบอกบึงการเบิดตแล้ว เอาไปขายน้องไข้เบิดแล้วไปถามน้องไขยก็บอกเอาไปขายสารคามไปขอนแก่นบ้านผมมีปัญหาสามเม็ดร้อยห้าเม็ดร้อยคือ,อยาบ้าผมพูดปรึกษากับประชาชนซึ่งเขาพอใจเหมือนผมพอใจฟังท่านประธานวันนี้ผมบอกว่าถ้ายาเสพติดสามคนสี่คนต่อไปนี้ไม่รู้เรื่องว่ามียาเสพติดใครค่าใครขายไม่มีแมวตัวไหนรู้หรอกครับนี่ยังไม่ถึงหมานะครับ หนึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดมหาไทยสองผู้การตำรวจสามผู้การทหารและฝ่ายประสานงานปราบปรามยาเสพติดถ้าคนเหล่านี้ไม่รู้ไม่มีไก่ตัวไหนรู้ประชาชนปรบมือครับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ท่านบอกว่าต้องเอ็กซเรย์เดี๋ยวนี้ตาบอดหมดไม่เห็นเขาค้าขายไม่รู้ว่าลูกหลานตัวเองติดยาบ้าพัฒนาเป็นยาไอซ์คับ ผมเห็นใจรองเลาขาซึ่งจะ,กะเกษียณไวๆเนี่ยต่ออายุได้ไหมครับวันนี้ต่ออายุให้ท่านเป็นเพราะท่านรับราชการทั้งชีวิตปราบยาเสพติดไม่ได้พวกผมเป็นผู้แทนหลายสมัยก็ปราบยาเสพติดไม่ได้เพื่อนผมวิทยาแก้วพลรอเเป็นรัฐมนตรีสาสุโกร้ปราบยาเสพติดไม่ได้ท่านครับผมปราศัยกับพี่น้องบอกว่า สมัยก่อนสมัยหนึ่งนายกรันตีที่ปราบยาเสพติดจับได้สองโมงเช้าบ่ายสองทรงวัดไม่ต้องสวดชยันโตยะถามไม่ต้องเขาปลบมือครับเพราะเราไม่เอาจริงเอาจังแน่นอนผู้ป่วยก็คือผู้ป่วยแต่ไอ้คนขายในผู้ใหญ่บ้านกำนันสารวัตรกำนันอาบาตาอาบาจานายอำเภอประหลัดอำเภอตำรวจไม่รู้ไม่ไม่ได้หรอกครับตำรวจบอก ผมเห็ดบ่ได้ผมทําไม่ได้ไไดเพราะเจ้าน้ามันขายนี่ต้องเปิดวงในที่ประชุมสภาหแห่งนี้ครับผมดีใจนะครับไม่ช่ใ่้โยนความผิดให้ใครวันนี้เราพูดเราให้กําลังใจกันแต่ต้องทําให้เป็นผลรัฐบาลบอกว่าอีก6เดือนจะปราบยาเสพติดให้สิ้นซากผมจะรอดูถ้าปราบไม่ได้พวกเราไม่ควรกลับมาเป็นผู้แทนราษฎรรัฐมนตรีไม่ควรกลับมาเป็นรัฐมนตรี ประธานเองก็ไม่ควรกลับมาเป็นประธานเพราะเราทำงานไม่สำเร็จรู่่วงนี่คืออนาคตของชาติครับคนมีลูกถึงรู้ผมมีลูกสามคนผมก้ามกลืนเรียนโรงเรียนดังๆรอบๆโรงเรียนเทั้งนั้นสยามสแควร์ทั้งนั้นแล้วถามว่าผู้ค์กลับไปทำอะไรอยู่เอาหูไปนาเอาตาไปไล่อย่างไรยิ่งลึกยิ่งเห็นยิ่งโรงเรียนดังระดับหนึ่งของประเทศยิ่งมีครับ มันอะไรอ่ะแล้วจะปราบยาเสพติดยังไงได้ยินข่าวอ่านหนังสือพิมพ์พอโรงเรียนขายใะเองอีกเราต้องตรวจเอาจริงเอาจังครับวันนี้ขอให้พูดขอให้ท่านประธานพูดเป็นครั้งสุดท้ายเด้อครับบนบลังนะครับถ้าครั้งตัวไปลงมาพูดเหมือนผมเลยข้างล่างรอกันเรื่องยาเสพติดเนี่ยเพราะว่าปัญหายาเสพติดมันเป็นปัญหาหัวใจของพี่น้องประชาชนถ้าแก้ไม่ได้เที่ยวหน้าไปหาเสียงจะายย่ายังไง ไม่ว่าพักการมือขวามือซ้ายมือเขาถามตอบไม่ได้แล้วเป็นหาสิแตกอย่างเป็นทํามใหม่ผู้แทนราษฎรโทษนะครับวันนี้ให้กําลังใจท่านประธานซึ่งถอดหัวใจมาสองครั้งแล้วหัวใจหนุมานออกมาหัวใจของพี่น้องประชาชนฝากไว้กับท่านประธานดีใจนะครับท่านตอนเป็นรัฐมนตรีมหาไทยผมก็ติดตามท่านกับได้สองโงเช้าบาสองสงว,วัดเขาบอกว่าพ่อขายามัน มันหักหลังกันเองอย่างนี้ผมไม่ใช่ว่าจะให้ใช้วิธีการรุนแรงแต่ว่าพ่อขายามันไม่กลัวกฎหมายเดือนนี้ไม่มีกฎหมายยอยักปัญหายเงินที่ให้ไปไม่รู้ให้สีไหนบ้างเห็นต่อหน้าตัวตาก็ไม่จับเพราะว่าผมส่งคุณทุกเดือนแต่คุณจะมาจับอะไรผมหระนี่แหละครับปัญหาของชาติบ้านเมืองจึงขออนุญ,ญาตมาเกือบไม่ทันผมไปงานสวเพื่อนเทพศรินมาครับ ทยอยไปทยอยไปรุ่นผมก็ทุกวันครับก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านประธานจงเป็นผู้นำของสภา,านิติบัญญตัติแห่งชาติธิบัญญัติของผู้แทนวุฒินำพาต่อสู้ยาเสพติดเคียงคู่เคียงบาเคียงไรกับนายกรัฐมนตร,ตรีและให้กำลังใจรองเลขาธิการพร้อมจะต่ออายุทางพฤติในัยให้ท่านวันนี้ในการทำงานปราบปรามยาเสพติดกับจากคนอีสานจากคนขอนแก่นจากคนนครศรีธรรมราชทุกที่ ไม่บายไม่มียาบ้าไม่มีผมบอกขอนแก่นบ้านผมห้าเมตรร้อยที่นี่เท่าไรโอ้คือขายถือแค่อยู่ดอนสามเมตรร้อยมันมีทุกที่ไม่ใช่พูดเล่นให้ขวัญกำลังใจนะครับให้ขวัญกำลังใจขอให้ยาเสพติดจงพินาศเอาอนาคตเยาวชนของชาติคืนมาเอากร,ราชทายาเสพติดผมเสริมสันประธานให้กลับคืนมาเพื่อให้ประเทศไทย เป็นเมืองพุทธศาสนาเป็นเมืองที่นับถือศาสนาแบบท่านประธานทุกาศาสนาไม่ต้องการให้มีเรื่องยาเสพติดขอให้มีความสําเร็จสําเร็จและสําเร็จขอให้รองเลขาธิการรักษาการจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับขอบคุณครับ